สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันวาเลนไทน์ Happy Valentine's Day กันนะคะทุกคนมีความสุขกันมากๆนะคะ แต่วันนี้ภารกิจของปารินนั่นก็คือการ Surprise วันวาเลนไทน์ให้กับคุณแฟนนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังงอนเราอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเขาบอกเราว่าขอให้นำคลิปเนี่ยไปลงให้เขาบ้าง เพราะว่าตอนนี้คลิปของปารินเองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับวิชาการทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมา Surprise เขาดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาแอบดูของเล็กๆน้อยๆที่เราเตรียมมาให้เขากันหน่อยค่ะ นี่นะคะเป็นช่อดอกไม้ที่ปารินจัดเองนะคะ เนาะแต่เดี๋ยวของข้างในเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูพร้อมกับคุณแฟนนะคะ และนี่เขาก็ Surprise เราโดยการที่ส่งเป็นกล่องของขวัญมาให้จากพัสดุนั่นเองค่ะ แต่เราจะยังไม่เปิดเช่นเดียวกันเพราะยังไม่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันดูนะคะทุกคน กำลังขับรถไปหาเขาที่ทำงานนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะไป Surprise เพราะกำลังงอนเราอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยว เราต้องไปซื้อของที่เขาต้องการอีกอย่างหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่เคยเขาเรียกว่าไม่ได้เรียกร้องเรามานานแล้วแหละ แต่เราจำได้ว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากได้อีกหนึ่งชิ้น เดี๋ยวไปจัดให้กันค่ะทุกคน แล้วเราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมสวยไหม เราต้องมา Surprise เขากันนะคะ ข้างในคืออะไรโอเคหน่อยเนาะ มาทุกคน เซอร์ไพรส์กันค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะ
หมอที่ติดไมค์ไปอ่ะ
ใช่แต่อันนี้เขาทำเองเขาจะบอกว่าเขานั่งทำให้ตอนที่เองอ่านเรื่องทะเลาะกันอยู่ อันนี้เขาทำเองนะดูก่อน
ไหน
นี่ค่ะดูอันนี้ก่อนค่ะไม่เอารับอันนี้ก่อนสิอันนี้เขาตั้งใจทำให้พันเก้ามาด้วยเห็นปะเห็นข้างล่างไหม
ที่จะไปอ่ะเนี่ย
ใช่สวยไหม
ต้องติดไมค์
เขาจัดสวยไหม เขาจัดเองสวยไหม อ้าวไม่ชม อ่ะทีนี้มาดูว่าของข้างในมีกี่ชิ้น ช็อกโกแลต
ยังไงวะ
ชิ้นที่สองมีสามชิ้นนะคะนั่นคือหนึ่งสองและสาม หมดแล้วแล้วก็มีการ์ดอ่านการ์ดยัง นี่
เปิดขนมก่อน
การ์ดอยู่นี่ เป็นความรักแบบดุเดือดนะคะพวกเราเป็นความรักแบบดุเดือด ใหญ่พอไหม ซื้อมาจัดเอง จัดที่บ้านดิ น่าจัดอยู่ที่บ้านไงก็ตอนที่เข้าบ้านอ่ะก็ไปซื้อตอนกินข้าว ถ้ามาให้แกะให้อ่ะก็เขาอุตส่าห์ตั้งใจมาทำให้ เอาขนมเก็บด้วย จ่ายตังค์ไหมคะ เอาก็เห็นบอกว่าอยากได้ ตอนแรกจะซื้อใหญ่สุดแล้วแบบทำใจทำใจไม่ได้ ราคาสูงไป <laughs> แกะนี่ยังแก้วอ่ะ โชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์โชว์หันมาโชว์สิ โชว์มานั่งอย่างนี้จับอย่างนี้ ถ่าย TikTok ไป ชอบไหม ชอบไหม โอ้ยน่าหรอก เอาในนั้นไม่ได้เลี้ยงค่ะถ่ายถ่ายอันนี้ของซื้อให้ สรุปแล้วชอบไหม Surprise นะ เดี๋ยวเรามาดูของที่เขาให้เรากันนะคะทุกคน ตอนแรกมันถูกเสียตังค์เดียวแล้วแต่แล้วว่าซื้อแก้วเย็นอีกใช่ไหมแล้วน้องพนักงานบอกว่ามันใส่ไม่ได้ เขาเคยให้น้อยด้วยเหรอ เขาเคยให้เด็กน้อยด้วยเหรอ ไม่เขาเคยให้เด็กน้อยด้วยเหรอแต่เขามาไม่เคยให้น้อยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตอนมาส่งอ่ะ อ่ะมาดูนี่นะคะว่าเขาให้อะไรเราอันนี้เราให้ของเขาไปแล้วนะ หน้าแดงยังอันนี้ให้แกะให้เลย อ่ะเปิดมาเปิดมาไม่เป็นไรเป็นของขวัญที่ให้หยิบมาหยิบมา ไหนหยิบมาสิ
เองได้แล้วอยาก
ไม่ได้เอามาก่อนอันนี้เป็นวาเลนไทน์
ไม่ได้แล้วทำที่คือ ตัวเราเอง
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็เป็นสีฟ้านะคะของเราสีแดงไงคู่กัน
นี่เขาสั่งมาไม่ได้แบบ
หน้าแดงเอาดูเขาบ่นนะไม่ได้ในวันนี้วาเลนไทน์นี่ก็ให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาไม่มีของขวัญ เอาเอามาให้เขาก่อน ดูดูไซส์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 ของเขารับด้วยนะไม่กี่ดอก ไม่น่ารักน่ารักอันนี้ประกอบไปด้วยนะคะนี่คือถ่ายสดๆนะคะ ความยาวคลิปความยาวคลิปกี่นาทีนะสิบนาทีเป็นกระพอ เอ้ยได้อยู่อ๋อเป็นกองเหรอโอเคเดี๋ยวเขา stop ไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเสร็จนะที่ร้านหันกลับมาดมน้ำหอมป่ะดมเอ้ยดมดอกไม้หอมไหม เสร็จแล้วนะคะทุกคนของขวัญที่เขาให้เรานะคะเป็นดอกไม้สีฟ้านะคะ พูดดีๆค่ะ
ก็ไม่ได้อยากมันไม่เหมือนในรูปในรูป ก็สีฟ้าเลยสี
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะ นี่ของเรา เดี๋ยวเราหันกลับกล้องไปแล้วก็โชว์ของขวัญกันนะคะทุกคนเขาจะถือดอกไม้โชว์เลยไหมอ่ะอ่ะโชว์ดิสองอัน อันนี้เราทำเองนี่เราทำให้เขาเอง
ยังไปซื้อมาจากไหน
นะคะทุกคนเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารัก น่ารัก ชอบไหมคะ หอมมากเลยอ่ะ อันนี้เขาให้เรา ทางไหนวะ อ่ะนี่นะน่ารักไหม วันนี้เราก็ได้ของขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะของขวัญวันวาเลนไทน์ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปต่อนะคะหลังจากนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน Happy Valentine's Day ค่ะ